สบายดีสุขสุขค้นมันนี่กับว่าพอก็พออย่างแรงเนาะปูเปะในสองปูเปะเห็ดมันนี่ใจพี่น้องมาพอกันมันนี่กับสีพาทุกคนมาเห็ดของกินกินแรงคือเก่าเนาะสำหรับงั้กินสีขาวสีพามาเห็ดมันนี่กับมีชื่อว่าเขาพัดเนาะอ่าเป็นอาหารไทยเขาพัดแบบง่ายๆเนาะเขาพัดหมูซับ ใส่ไข่น้ำแนวได้บรอยากใส่กระแลบแต่กระสีบางงามเนาะลกรเฮากระสีมาบอกส่วนผสมที่เฮาสีใส่เนาะยัเฮาสีเห็ดของที่เฮาสีเห็ดอะไรจัะกระมี่เข่าเนาะเข่าเจ้าหรือว่าเข่าสวยเข่าเจ้าเข่าเจ้าบ้านเพา่อ้ยเข่าจ้าแล้วก็ะมู้ซับอยู่เนาะ ม bills, th th. ุสับซื ot, i, ้อเห็ดขีดแหลกซื้อมาหลายโขนเนาะก็เลยไม่เห็นคาพัดมุสับไข่ช่องหน่วยกระต้นหอมเนาะหอมบัวกระหัวแครอทแครอทซับให้มันน้อยๆน้อยๆไอ้สิเนาะจะใส่เพื่อยังจุสักไว้มันงามบ่อันนี้กะกะเทียมเนาะพี่น้าะเทียม ครับกระเนี่ยปรุงเอากะมีอย่างเดียวพวกผู้ใดอยากใส่ยังกไงแต่ว่านี้มันเป็นซอสเนาะซอสซอสหัวซอสซอสก็ใส่ซอสแม็กกี้เข็ดแบบโดยเฉพาะนะแบบพัดเขาโดยเฉพาะสินะเพราะว่าเราต้องปรุงยังเผื่อสินะแต่ผู้ใดอยากมักวานมักยังนก็ปุ๊บไปั๊บคือค่อยวางเพราะว่าเพรว่าคอยบ่มักรังดาลเนาะคอยบ่มักวันใส่แต่อันเดียวเลยคือจบไปเลย ง่ายๆเนาะส่วนของผู้ชมพ่อกมีสามีสำหรับการพัดเข้าเฮาพัดเข้าเฮากองผู้ชมพ่อกมีสามีแล้วพี่เนาะมองกินแบบง่ายๆเนาะบนนี้มานำเสนอแบบง่ายๆบนตรงนี้ซับซ้อนเพราะว่าตอนนี้มัน <actors>. ก็กลางเดือนเนาะพี่เนาะเงินในกระเป๋า อะไรพี่น้องเขาก็ใชพาไปเห็ดเนาะเบิ่งวิธีเ้าเห็ดกันเลยอะไรพี่น้องอันดับแรกเขากะหมอเขาก็มีแต่หมอกระทะไฟผ่าเนาะกาปั๊บไฟประดับดบแปลเฮาก็เอาน้ำมันลงใส่หม้อกระทะเนาะทาหม้อกระทะเดือดนะพี่น้อง พี่น้องทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายเอาหม้อกระทะเดือดเอาก็เอากระเทียมลงไปเลยแล้วพี่น้องอุ้ยกระเทียมลงไปเลยนะ้อคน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  ใส่มูลงไปได้แล้วพี่น้องาลใว้ามุ้ยชุกเนาะวามุ้ยชุกแล้วาจะใส่ไข่ลงไป ประมาณนี้แล้วเหรอขอใ,ใส่ไข่ลงไปไข่ขอใ,ใส่ชองหน่วยต้นไข่มันแตกปุ๊บ ำหนึ่งเนาะเลาก็แตงเอาเขาลางไปหมอก็ถผ้าอันไฟผ้าอะีรน้องไล้มันจะแห้งเถอะตัดก็กได้น่านิประมาณนี้ขอชิใส้เขาลางไปเลยด้วเขา เขาก็ซื้อแบบเป็นเม็ดมันไม่พี่น้องอันนี้คือเขาอยมันมันเละต้าสิให้มันงามๆก็ซื้อแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยมีนาซีมุนเนี่ยอะไรไหมแล่ไหมแล้ว <c oughs> ก็ช okay. man, <mango> ิใส่น้ำมันลงไปจั้งหมยมันใหม่เอำมันกว่กระเบิดปิดมอกันเลาเข่ากันกชนไหมใช่นาอข้างซ้ายข้างขวาแบบนี้แล้วเนาะ ปิดหมอกันน็อคหน่อยใส่ของนิดนึงอ้ากะใส่ของปรุงซอสไปเลยใส่ซอสใส่ซอสลงไปเลยคนมะเขากันเนาะ อะไรไยหมักกันรสชาติได้กะกะเอาได้หมักรสชาติได้ก็เอาพีน้นนงองด้วยปรุงเอาด้วยมันอันนี้ลราขอก็สิเปิดหมอ้เอเขากันเลยใส่หัวแครอทลงไปพี่น้อง ก็เราก็ตุ่มสีมสูบ,สรกกบเราก็มึงไม่ดิกรอบกรอบกรอบห่อยใส่หัวแ่อดก็แช่หลอดอแ่หลอดเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลย บนน้มันเ้ากันเป็นอันว่าเซตเรียบร้อยแล้วเนาะตัวควายมันแหงหงให้ีว่าสิเอาไป,ปกินเลยก็ได้พอดีแหละคนเห็กเตะเนาะอ่ะตกกริพ่อเลยพี่เนาะอาซาเขาพลาดตอกกระมาณนี้เนาะ ก,กินหมออือได้ผู้ได้มาก้นหวานกันน้ำตาลลงหลดเรี่ยวหลดเค็มกับใส่แลวแต่น้ออันนี้ของใส่แต่สอดอันเดียวเสียดกันเสียดเรียบร้อยต้องจิบตักใส่จานกันเนอยไหมน้อง,งเดี๋ยวกลับมาเบ่งกันได้อะไรพี่น้องขาพัดสัน อา,อาตาเขาบา้าดนะันเนาะเมียนมาแต่สีบ่งเบ่งมันเป็นรองสวนเขาเขามันเด็ดเนะาะกินกับน้ำปลาผิดน้ำปลาเดี๋ยวขอสิมาลองชิมเบ่งเนบะ่งเนาะใส่เข็มชอตอันเดียวแล้วิเป็บบนจนะังไดงเนาะเดี๋ยวสิลองซิมเสียบเสียบเสียบตัวต่อนาะ เกือบใหม่เนอะมันก็เป็นโหลดสอดนะ่นาะสอดที่ห้าใส่ถ้ามักสอดได้ห้าก็ใส่ลงไปเป็นโหลดนั่นแต่ผมได้มักแล้วแต่ขนมักเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เขาสอดใส่ไข่ใส่ยังไงอะไรเนี่ย มันก็แเสอบด่ขอพัดนาอเอาอย่างไรไปประมาณนี่นะพี่น้ยงยังกินกลางเดือนเนาะต้นเดือนกับกลางเดือนมันกส็สิแตกต่างกันแฮงสำหรับจิตขอพัดทาาั่วห้องแบบนี้ชอเนี่น้องเพีะพ ปัดหนูกาจะพาทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่องปุปปี้ผิดมันนี่สายนะกดกระดิง่งแจ้งเตือนไว้แน่เนอนถ้าลงคลิปยังไปชือเจ้าสิเทียนเฮากาอย่า,าลืมนมะพี่น้องะขวามากลหลกกดเนาะหมดติดตามกับกดเนาะ การสำหรับคลิปนี้ก็บ่จำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้สองคู่เปรตเป็นมันใจนะพี่น้องเนาะการพิธีเหตุเท่ากับมีวิธีเหตุของพัดเท่ากับสามารถเอาไปเหตุได้เนาะเพราะว่ามันม่นเปนนั่นเนาะกละสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ว่าว่าสบายดีนะพี่น้องบายผากเด้อ